สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนนะจ้ามื้อนี้วันที่คืนวันที่สิบหกกันยายนสแตก็ได้มาส่องหาเห็ดปวกนะจ้าพี่น้องพ้อแล้วเด้อพี่น้องเด้อมามาชมกันพี่น้อง พ้อแล้วพี่น้องนี่โหบักใหญ่หนึ่ง ป่านี่พิกัดบ้าน อำเภอแคนดงนะคะเป็นป่าสวนยางอยู่ในสวนยางพี่น้อง สวนยางเพิ่น มาส่อง เบิ่งพี่น้องเบิ่งมีแต่งามๆเลยค่ะจูงๆหัวจะโหลดขึ้นมาเลย โอ้ยตกใจเบิดสเตพ้อหมู่หนึ่งตกใจเบิดพี่น้องหมู่แรกบักใหญ่ หลายก็หลาย นี่หมู่สองอันนี้ก็คักค่ะพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่งเด้อเฮ็ดคักเฮ็ดแน่ ได้หาหมู่พี่น้องมื้อนี้ จ้าเบิ่งค่ะ เห็ดปวกหลายค่ะพี่น้อง อันนี้บานแน่ ตรงปงเต็งเป่งเลย อันอันนี้ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆเด้อจ้าบ่ทันมีหม้องอั่นบ่ได้งัดถ่ายพอดีว่า ไอ้บ่มีคนถ่ายให้เนาะจ้าถ่ายเองก็เลยต้อง ได้ถ่ายแต่คลิปเป็นภาพ บ่ได้มี ตอนงัดตอนเก็บให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้อง เนี่ย แต่สวยๆจ้ะ ดอกตูมๆทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้อง อือพี่น่ะพี่น่ะเบิ่งๆพี่น้องเบิ่ง ป๊าดเป็นกอๆเลยนี่ อื้อโพดโพพี่น้องเอ้ยโอ้ยคักๆแน่ๆคักอีหลีคักอีหลอเลยตัวนี้พี่น้องเอ้ย ปื๊ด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  คักๆๆๆ คักๆแน่ๆ สแต็กก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้สแตแหน่เด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้สแตได้ทำคลิปม่วนๆมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าอาจสิมีข้อตกบกพร่องหม้องใดแหน่ก็ขออภัยมาเด้อจ้าพี่น้อง จั่งใดก็ช่วย เบิ่งช่วยแยง คลิปสแตเด้อจ้าพี่น้อง เห็ดงามค่ะเห็ดปวกมันงามอยู่ เนี่ยเบิ่งตั้งโกโดเกเดอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นผืนๆอยู่ อืม ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า